มาพัดนกเด่นน่ะมันอยู่ป่ะล่ะ
ขึ้นงาน ดูครับลูกนั่ง พาน บายสี
ใกล้จะเข้าพรรษาแล้ว
ใกล้จะเข้าพรรษานะครับซื้อถวายพระ
มาเลย
หรือเอาไปทำบุญนะครับ เอาไว้ใส่บายสี หรือไปใส่พานดอกไม้หรืออะไรนะครับว่ากันไป
เนี่ยใส่ข้าวใส่ข้าวตี
นี่ตรงนี้ก็ใส่ข้าวนะครับเดี๋ยวทำสีให้โจ้ๆเลย
ใส่ข้าว
นี่ครับ
ใส่ข้าว ใส่ข้าวไปทำบุญนะ
ครับ สวยมาก
เนี่ยมีฝาปิดพร้อม
ตัวชุดนะครับ เอาไป ไว้นั่งกินข้าวนะครับ โต๊ะกลมไม้ประดู่ไม้อัด3แผ่น
สวย
มานั่งครบเซตนะครับมานั่งก็กลมเหมือนกัน ให้จัดเข้าเซตนะครับ เอา
เนี่ยมาตั้ง
นะครับ เปิดไว้20ใบเทาก็มาทักมาต่อรองพูดคุยกันได้ครับ
ใช่
นี่ครับโต๊ะสนามโต๊ะกินข้าวโต๊ะรับแขก ไม้แผ่นเดียวนะครับหน้ากว้าง100เซนติเมตรบวกลบ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ครับยาว300เซนติเมตรหน้ากว้าง70 60หนา3นิ้ว นะครับสวยมากไม้แผ่นเดียวด้วย สนใจยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับหรือมาชม นะครับที่หน้า ร้านเลยนะครับ เทศบาลตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทครับ สนใจ add ไลน์เข้ามานะครับเดี๋ยวปักหมุดให้นะครับ 0985020810 นะครับสอบถามเข้ามาได้ สวยจริงๆ แล้วฝั่งนู้นเราจะขยายพื้นที่นะครับ ว่าจะหลายรอบแล้วแหละยังไม่ได้ทำ
ใช่
ทีมงานไม่มีเหนื่อย อากาศก็ร้อน ลูกดังไม้แดงก็หมดแล้วนะครับ ชุดนี้หมดแล้วเหลือแค่ไม่กี่ลูกตอนนั้นก็โดนจองหมดนะครับ เนี่ย ไม้สวยนะครับไม่มีคำว่าแพงน่าถูกใจนะ ตอนนี้ก็มีหน้า14นิ้วขึ้นไป13 14นิ้วนะครับก็เริ่มต้นที่15ใบแดงขัดทำสีนะครับแบบกลึงทรงนี้ โยกย้ายง่ายครับลูกใหญ่มันก็ยาก แล้วก็ไม้สะเดาไม้สะเดามี5ลูกครับ ราคาเท่ากันกับ ไม้จามจุรีไม้พึกเลยครับ ไม้สะเดาดูลายครับ ดูลายไม้สวยมาก โจ๊ะ โอ้โหหอบร้อนเนาะผู้กอง
โอ้
ฝนจะตกแล้วเนี่ยดูทรงแล้ว
แดดประเทศไทย
แดดประเทศไทย เนี่ย ขอบพระคุณนะครับ FC จากต่างประเทศ ที่เข้ามาชมแล้วก็ซื้อไม้จากเกษตรมิโต้ผู้กองมิโต้นะครับร้านโต๊ะไม้ลงทันจังหวัดชัยนาท
ตัวนู้นนะตีนะสองตัวนู้นนะ
ที่เชื่อใจ มั่นใจ นะครับในงานไม้ของเราโอ้โหสองตัวนี้นะครับ
สองตัวนี้นะสองตัวนี้นะ
คัดลายชุดคัดลายเลยเนี่ย สวยตำหนิน้อยมาก
สามตัวเนี่ย
ตำหนิตรงไหนนะครับที่มันแตกมันเป็นไส้หรือว่าเป็นเปลือกนิดนึงเนี่ยครับดู
ตัวเลย
รายละเอียดบอกเลยว่า
เก็บทุกรายละเอียดเลย
เก็บทุกจุดนะครับ ของเนื้อไม้นะครับผม
มีสามตัวนะตี
ที่3ตัวแล้วจะเอามาอีกตัว400เซนติเมตรก็มีนะครับ
ไม้ท่อนเดียวกัน
ไม้ท่อนเดียวกัน ชุดนี้จะเป็นชุดคัดลายครับให้ดูชม นี่เป็นลายเส้นกระดูกเลยครับ สวยงามครับ เนี่ยเราเสียดายไม้ครับ ปะก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ มันเป็นแค่เปลือกนะครับ
อืม
เปลือกใน
นิดเดียว
ไม่ทะลุ ทะลุป่ะ
ไม่
สวย
แค่ปากข้างบน
เนี่ยนะครับ โอ้โห อยากจะ ให้ลุงป้านาอานะครับ มาชมของจริง
อืม
นะครับ อันนี้ก็คือเรายังไม่ได้เช็ดนะเนี่ย เพิ่งเอามาลงใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ
อืม
ทำเป็นโต๊ะหนึ่งตัว หรือจะมีมานั่งก็ต้องเพิ่มกันไปอีกนะครับ
ใช่
ก็เปิดไว้ที่ เท่าไหร่ผู้กอง
22,000
22,000นะครับ หน้ากว้างเมตรนะครับ เมตรบวกลบ มันสวยจริงนะครับ
อืม
เราขายไม้คุณภาพ ประมาณนี้ 22,000ไม่มีคำว่าแพงครับ
โอเค
ไม่มีคำว่าแพงถ้างานไม้นะ หนึ่งแหละครับ ต้นทุนในการทำนะครับ โอ้โหเยอะแยะมากมายจิปาถะค่าช่างอีกครับ
<laughs>
4-5-6 พัน
ใช่
ตาย
อืม
นะครับ อันนี้ก็คือเรา โอ้โห พร้อมเสิร์ฟนะครับ
อืม
น้องผู้กองเนาะ
ใช่
พร้อมเสิร์ฟไม่ใช่ง่าย ๆ ครับ โอ้ฝากติดตามครับผมสวัสดีครับเอาผู้กองเนาะ
ครับผม
เอาหรือว่ายังไงก็
เยี่ยม
อีกช่องทางติดต่อนะครับ ติดต่อผู้กองโดยตรงคือ 0899023319 นะครับ
ใช่
โทรคุยกับผู้กองมีโต๊ะ
อืม
นะครับ ชอบงานกลึง
อืม
โทรหาผู้กองได้เลยนะครับ ผม รับรองว่า
ได้หมด
ทำให้ได้ทุกอย่างนะครับ แต่ งานเล็กๆมันก็ค่อนข้างทำยากเนาะงานกลึงเนาะ <laughs> ของานใหญ่ๆแล้วกันครับ
อืมอืม
งานใหญ่ๆที่ว่ามันขนาดที่กำลังน่าทำนะครับ
อืม อืม
โอเคครับผมฝากติดตามครับ